สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบกับ Saosurin papearn ในตอนแดดเช่นเคยนะคะ มื้อนี้ปุ้ยสิพาท่านผู้ชมนะคะมากินจุตับค่ะ นะคะ จุตับนะคะ ตับสดๆตับดิบๆนะคะ ตับลูกงัวนะคะ แล้วก็สไบนางนะคะ สดๆกันเลยนะคะ30 กีบพอง <laughs> ผักกะยังที่เห็นแหละพี่น้องนะคะ กินผักสะเดานะคะ มีตะไคร่นะคะสะระแหน่ผักชี แล้วก็พริกดองนะคะ แล้วก็มีขิงทั้งสดแล้วก็แบบดองเด้อพี่น้อง ส่วนตับนะคะปุ้ยเอาไปหมักเหล้าขาว <laughs> เพราะแม่นเหล้าขาวเหล้าจีนพี่น้อง <laughs> อยู่นี้มันก็มีดอกนะคะ40 ดีกรี <laughs> หมักเหล้าจีนนะ แล้วก็ใส่น้ำมันงาค่ะ มันทำให้แบบว่าตับมันหอมแล้วก็มันกินง่ายขึ้นนะคะ คือปุ้ยว่ามันเอาหมักแล้วมันหอมมันกินแสบดี มันหวานจ่วยๆไหม นะ แล้วก็เราก็จุนี่ อย่าท่านเบื่อกันเด้อพี่น้อง <laughs> มันต้องผ่าก่อนนะคะก่อนสิกินนะ หลายคนก็สบายโยเบาหลายคำเตือนนะคะพี่น้องคะนะคะเบิ่งที่หัวข้อคลิปนะคะ เพราะว่าคลิปนี้นะคะเป็นคลิปกินดิบค่ะนะคะ คนมักก็มีนะคะ คนบ่มักก็หลายคือกันนะคะ แต่ว่าปุ้ยเฮ็ดคลิปนะคะ มื้อนี้ก็คือกินตับดิบคือแบบว่าเมนูที่ท่านผู้ชมเรียกร้องขอกันเข้ามานะคะ มาเด้อค่ะนะคะ มาจวดจวดนำกัน โอ้ ผักสะเดาผู้ใดว่าหวานขมก็ขม ใครชอบก็กินนะคะ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องกินนะคะ ทานสุกนะคะ หลายคนนะคะก็ เข้ามาชมคลิปนะคะ บางคนชอบดูนะคะ แล้วก็หลายท่านก็เป็นห่วงนะคะ ว่ากินดิบไม่ดีต่อสุขภาพ แล้วก็การจวดก็ไม่ดีด้วยค่ะนะคะ เด็กและเยาวชนนะคะ ควรได้รับการแนะนำนะคะ มาเด้อค่ะ จวดจวดนะคะ กินดิบก็คือแบบว่ามันก็ต้องมีแอลกอฮอล์ เราทำคลิปเนาะมันก็ เขาเรียกว่าอะไร ทำแบบ entertain นะคะ สร้างสีสัน ส่วนการจวดนี่ก็คือแบบเรากินไม่ใช่แบบว่ากินเพื่อฆ่าพยาธินะ คือแบบว่าอยู่เมืองหนาวนะคะอากาศมันหนาว คือเราแบบว่ากินแอลกอฮอล์เพื่อแบบ ให้ร่างกายมันอบอุ่นแล้วก็กินอาหารแบบเนี้ย มันทำช่วยในเรื่องของการย่อยนะคะ คือว่าอัน สไบนางกินสดๆนี่ก็แซ่บดีคือกันนะเนี่ย มันกรุบกรุบดีค่ะ กินครั้งแรกได้เด้นี่อันสไบนางปกติปุ้ยเอาต้มค่ะ ใครชอบก็มานะคะสายดิบสายเถื่อน ก็ต้องขอขอบคุณนะคะทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมรับ ฟังนะคะ <laughs> ในการรับชมคลิป น้ำลายแตกที่น้องน้ำลายแตกที่น้องอยากน้ำลายเสนะคะมาเด้อ บ่ว่ากันดอกพี่น้อง บางคนก็กินเป็นบางคนว่าอยู่ภาคเดียวกันก็บ่ได้กินจังซี่ ปุ้ยกินเห็ดกินเป็นตาย่าน <laughs> วันนี้ปุ้ยหั่นมาเรียบร้อยนะ <laughs> มือนำเสนอแบบว่าหั่นใส่จานมาเรียบร้อยค่ะพี่น้อง แต่ละเทื่อนำเสนอบ่คือกันดอกนะคะ มื้อนี้บรรยากาศ หิมะลงนะคะ ก็เลยไปเก็บผักอยู่สวนบ่ได้นะคะ นี่ก็กินผักตามมีตามเกิดที่อยู่ในบ้านนี่แหละ หิมะมันตกเป็นละอองอ่ะ มันไม่ได้ตกเป็น ไม่ใหญ่มันกำลังเริ่มตกนั่นท่านตกหลาย ตกสามเทื่อแล้วมันเนี่ย เดี๋ยวลองกินดูกับขิงดองดูเนาะ มักก็กินบ่มักก็ข้ามผ่านเด้อ บ่ต้องตีกันเด้อนะคะพี่น้อง <laughs> เลือกเบิ่งคลิปนะคะตามความชอบ ของเจ้าของ อันนี้ขิงดอง เข้าท่านะ กินกับขิงดองนะคะเข้าท่าดี แซ่บอยู่ ใครอยากกินสุกนะคะเดี๋ยวปุ้ยจะหย่อนใส่กระทะให้ปั๊บ <laughs> เดี๋ยวเอามาป่อนท่านผู้ชม <laughs> ดีป่ะ <laughs> กินกับตะไคร้ ผักเรามีแต่สมุนไพรทั้งนั้นนะคะ มื้อนี้ ผักสะเดาโค้งขม หวานจั๊วะ ขมขมขมสะเดา แจ่วน่ะใส่กระเทียมอยู่แล้วค่ะ ตำกระเทียมแบบ พอแหลกใส่ ขิงสด กินแนวนี้กินใจเย็นๆ จวด สักกรึบ การดื่มนะคะเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะคะท่านผู้ชมอย่าเลียนแบบ ต้องเตือนไว้ก่อนนะคะ ส่วนตัวก็คือแบบ ทำคลิป กินจริงนะคะแต่ว่าบางเทื่อมันก็เป็นการแสดง รับชมเพื่อความบันเทิงค่ะ ถ้าใครไม่เพลินใครไม่บันเทิงนะคะก็ หาดูสิ่งที่ตัวเองชื่นชอบดูแล้วบันเทิงนะคะไม่ซีเรียส แซ่บบันเทิงผู้กินนี่แหละพี่น้องเลย ถ้าผู้มักกินคือกันก็สิว่าแซ่บผู้กินบ่เป็นก็สิว่า กินลงไปได้จังใด สิหากจังสั่นจังเสียนะ หวานจ้วยๆ เลยจักก่อนเนี่ย ไม่แต่คำใหญ่ๆนี่เด้ กินใหญ่กินใหญ่ครับ เหลืออีก4 ตอน ผู้ใดอยากฟ้าวนะคะฟ้าว จะหมดแล้ว แซ่บแบบจำแจ่วปลาแดก กินผลไม้ล้างปาก หมากอีหยังเนี่ย ปุยบ่ฮู้เด้อภาษาไทยลืม แต่อยู่แถวบ้านปุยอะ เอิ้นหมากสปอนเซอร์ <laughs> ลูกเดียวลูกละ100นะเนี่ย ครั้งแรกเลยที่ปุยลองซื้อมากิน มีขายอยู่ในห้างสเปนนะคะ มาลาคุยะนะคะภาษาสเปน มาลาคุยะ ครั้งแรกเลยซื้อมากิน กินกับน้ำจิ้มปลาแดก เบิ่งพี่น้อง อยากมันพี่น้อง เลือดดีเลย โอเคค่ะท่านผู้ชมชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ Saosurin papearn ด้วยนะคะวันนี้คุยกับลาท่านผู้ชมไปแล้วนะคะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ